ถ้าคุณใช้ CPU Intel รหัสลงท้าย K ใช้เคสเล็กเป็น mATX แล้วก็ยังคงต้องการฟังก์ชันครบๆเนี่ยลองดูบอร์ดตัวนี้เลย นี่คือ ASUS TUF Gaming Z390M Pro มากับขนาด mATX แต่ว่าฟีเจอร์ของเขานั้นน่ะไม่แพ้กับบอร์ด ATX มาตรฐานเลย ไม่ว่าจะเป็นการรองรับการ์ดจอ รองรับ Storage และก็อื่นๆอีกมากมาย เป็นไงไปดูพร้อมกันฮะ หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ แต่ว่า basic ของตระกูล TUF Gaming จากทาง ASUS เนี่ยคือเขาเน้นความทนทาน เน้นการทดสอบผ่านการ test แบบมหาโหดมาแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าคุณใช้บอร์ดซีรีส์นี้มั่นใจเลยว่าคุณใช้กันได้ยาวๆแน่หน้าตาของเมนบอร์ดโดยรวมเนี่ยมันก็ดูลงตัวดีนะ เพราะว่าขนาดเขาเป็น mATX แต่ว่าพื้นที่การจัดวางต่างๆเนี่ยมันอัดมาให้แน่น ๆ เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ของตัว Heatsink ที่ออกแบบมาให้ดูเหมือนอุปกรณ์ทางการทหารนะครับตามสไตล์ของตระกูล TUF อยู่แล้ว ฝาครอบตรงนี้แล้วก็ sink ของ PCH ตรงนี้ก็เป็นโลโก้ของ TUF Gaming นั่นเอง ดีไซน์ของตัวเมนบอร์ดจะมี PCB สีดำเป็นหลัก มีการ paint ลายที่ออกมาในโทนสีเทาอ่อนๆ แล้วก็มีสีเหลืองตัดมาดูสวยงามดีครับ Socket LGA 1151 รองรับ CPU Gen 8 Gen 9 นะครับ ล้อมรอบโดยภาคจ่ายไฟตรงนี้ 8+1 เฟส แนะนำนะฮะ ถ้าคุณซื้อบอร์ดที่เป็น Z390 อย่างเงี้ย ควรจะใส่ CPU ที่เป็นรหัส K ลงท้ายนะครับ ถ้าไม่ใช่ K ผมแนะนำว่ามันก็ไม่ได้จำเป็นจะต้องซื้อ Z390 ได้อย่างใด สล็อตแรมตรงนี้มีทั้งหมด 4 ช่องนะครับ มีเทคโนโลยี OptiMem 2 ใส่แรมตรงนี้ไม่เลือกมากด้วยนะครับ ใส่แรมอะไรส่วนใหญ่ก็น่าจะใช้งานได้หมดนะฮะ โดยที่เป็น DDR4 bus สูงสุดที่รองรับเนี่ยอยู่ที่ 4,133 ในโหมด OC นะครับ มีการแบ่งแยกช่องสีไม่ชัดเจนนะครับ ใส่สีเทาอีกช่องนึงก็เป็นสีเทา ใส่สีดำก็แนะนำว่าใส่คู่สีดำเหมือนกัน ถัดจากสล็อตแรมข้างๆ ช่อง 24 pin เนี่ยจะมีโลโก้เขียนว่า TUF Gaming อยู่ ซึ่งตรงนี้จะเป็นไฟ LED RGB ควบคุมผ่าน Aura Sync ได้ด้วยเช่นกันนะฮะ Expansion slot ตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าช่องบนเนี่ยมี bracket เหล็กมานะครับ เพราะฉะนั้นคุณสามารถใส่การ์ดจอที่มีน้ำหนักมากๆ ได้โดยที่ไม่ต้องใส่ตัวค้ำมันก็จะไม่มี bracket แตกอะไรแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าช่องด้านล่างนี้จะไม่ใช่ bracket เหล็กนะครับ เป็นพลาสติกธรรมดา โดยรวมการรองรับนะครับ ก็สามารถทำ multi GPU ได้ทั้ง NVIDIA SLI แล้วก็ AMD Crossfire นะครับ แต่ว่าจะติดอยู่ที่ two way นั่นเอง ส่วนด้านล่างจะเห็นว่ามี X1 มาให้อีก 1 ช่องนะครับสำหรับคนที่ต้องการใส่ Accessory เพิ่มเติมนั่นเอง Storage แบบ M.2 เนี่ยสามารถใส่ได้ 2 ช่องนะครับ ด้านบนตรงนี้มีชิลแปะมาให้นะครับ และช่องนี้รองรับทั้ง PCI NVMe แล้วก็ SATA นะครับ ส่วนช่องล่างนี้จะรองรับแค่ PCI อย่างเดียว SATA เนี่ยมันจะมาให้ 6 ช่องตามบอร์ดมาตรฐานเลยนะครับ แต่ว่าการวาง Layout มันจะแปลกๆนิดนึงนะครับ บอร์ดปกติเนี่ยมันจะซ้อนอยู่ 6 อันตรงนี้เลยนะครับ แต่ว่าตรงนี้แนวชี้ออกจะมีอยู่แค่ 3 อัน ส่วนแนวชี้ขึ้นเนี่ยจะมีมาอีก 3 อันอยู่ในบริเวณอีกมุมหนึ่งเลย I/O ด้านหลังจะเห็นว่าบริเวณด้านบนเนี่ยมีฝาครอบปิดมาอย่างสวยงามแล้วนะครับ แต่ว่าจะไม่มี pre-mounted I/O shield นะครับ โดยที่ I/O shield ภายในของเขาเนี่ยก็จะมีหน้าตาเป็นสไตล์ของ TUF Gaming ดูสวยงามดี อ่ะ มาว่าเรื่องพอร์ตบ้างดีกว่านะครับ PS2 เนี่ยยังให้มา 2 อันเลยทั้งเมาส์และคีย์บอร์ดสำหรับคนที่ต้องการใช้นะฮะ DisplayPort USB 3 HDMI ตรงนี้เป็น 3.1 แบบ Gen 2 นะครับ ทั้ง Type A แล้วก็ Type C ตรงนี้เป็น USB 3 2 ช่อง และพอร์ต LAN RJ45 ตรงนี้ใช้ชิปจากทาง Intel i219V นั่นเอง สุดท้ายก็จะเป็น Audio Out นะครับ สังเกตนิดนึงนะฮะ ตรงนี้จะไม่มีช่องสำหรับเสียบเสา Wi-Fi แต่อย่างใด ถึงแม้จะเป็นเมนบอร์ดขนาดเล็กนะครับ แต่ว่าในส่วนของโซนชิปเสียงเนี่ยมีการแยกมาปกติเลยนะครับ ตรงนี้มี PCB ที่แยกมาเหมือนกัน แล้วก็ shield ตรงนี้จะปิดเพื่อป้องกัน distortion สัญญาณรบกวน ขยับมาที่ capacitor ก็จะเห็นว่าเป็นแบบ audio grade เช่นเดียวกันนะครับ ทางด้าน codec ตัวนี้เป็น Realtek S1200A แบบ 8 Channel นะครับ รองรับฟีเจอร์จากทาง TUF Gaming ก็คือ DTS Custom Headphone ด้วย ถ้าคุณใช้เคสแบบ mATX และต้องการเมนบอร์ดสวยๆ ฟังก์ชันครบๆ โดยที่ไม่ต้องการจะใช้พวก Wi-Fi เนี่ย ตัวนี้เป็นทางเลือกที่น่าสนใจเลยนะครับ เพราะว่าการรองรับ bus RAM ก็สูงเลยนะครับ แล้วก็ CPU ก็สามารถใส่ตัว K ได้นะครับ การ์ดจอ SLI Crossfire ได้หมดนะครับ เอารวมๆเลยนะ มันก็ไม่ได้ฟีเจอร์อะไรแตกต่างกับบอร์ดที่มีขนาด ATX มาตรฐานเลยนะครับ พวกฟีเจอร์แบบ LAN กง LAN card ตัวนี้ก็ยังมีมาเหมือนกับบอร์ดพวก ROG หรือว่า Strix Gaming เลยนะฮะ ดีไซน์ต่างๆ ผมว่าจัดเต็มมากนะครับ ทั้งการ paint PCB การจัดวาง Layout พวก Heat Sink ฝาครอบอะไรต่างๆ แม้กระทั่งด้านหลัง PCB เองก็ยังมีการ paint ลายมาด้วย ถือว่าใส่ใจรายละเอียดทุกจุดจริงๆ